ตื่นเช้าขึ้นมามื้อนี้พ่อบ้านเขาเราก็ลงไปแกงไปหายามเบ็ดยามลอบของเราคือเก่าล่ะแล้วก็รู้สึกว่าหมานหมานได้มื้อนี้เพราะว่ายายนี่บ่ได้ลงไปแกงไปยามเบ็ดยามลอบนำเลาแต่ว่าเราก็ชวนยายอยู่เด้แต่ว่ายายยังบ่ไปนำเลาได้ปลาสวายมาสี่ตัวบัดนี้พ่อบ้านเขาเราก็จ่มว่าซั่นเด้เพราะว่าเราใส่เบ็ดปลาโดไว้จังไดจังว่ามาถืกปลาสวายบัดนี้แม่เราว่ามื้อวานนี้ก็ได้ปลาสวายมาตั้งหลายตัวก็บ่ทันได้คั่วบัดมื้อนี้ได้มาเพิ่มอีกบัดนี้ยายก็เลยบอกพ่อบ้านว่ามื้อนี้เจ้าต้องคั่วเด้เราก็คิดว่าสิพากันคั่วเฮ็ดตากแห้งไว้เพราะว่ามันหลายตัวแล้วถ้าเฮาคั่วตากแห้งไว้แบบนี้มันก็สิได้กินโดนนะยายว่าเทิงพ่อบ้านข่อยนี่เราก็ว่าเราสิเฮ็ดตากแห้งไว้ถ้าไปแม่เราเพราะว่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเราก็สิเมียบ้านเรานะเว้ามาแล้วนี่ปลาสวายแม่นพ่อบ้านเขาเราสิเฮ็ดหยังไว้ก็ซายายสิบ่ค่อยกินเด้เพราะว่ายายบ่ค่อยมักปลาสวายแหมบ่ว่าแต่ปลาสวายปลาอย่างอื่นนี่ยายก็บ่ค่อยมักกินเด้เพราะว่ายายนี่บ่ค่อยมักกินปลาหรือว่ามันบ่อึดบ่อยากยายก็เลยบ่ค่อยมักคือใดบุฮู้จักความมานี่ก็รู้เลยว่าแถวบ้านเจ้าของนี่โอ้ยบ่อึดปลากินแล้วก็หลายคักหลายแน่บัดนี้พ่อแม่นี่ก็เลี้ยงใส่ปลามาแต่น้อยเท่าใหญ่ใหญ่ขึ้นมาก็เลยบ่ค่อยมักกินปลาแล้วก็กินได้อยู่เด้แต่ว่าโดนๆค่อยกินเทื่อนึงแต่ว่าพ่อบ้านข่อยนี่โอ้ยกินได้ทุกคาบพุ่นเด้ปลาเราคันเว้าเลี้ยงปลามายามใดยายละคิดพ้อแต่สมัยเจ้าของเป็นเด็กน้อยหายพากันไปหาใส่เบ็ดแล้วก็บ่พากันใส่หลายหลังเด้พากันใส่เบ็ดไว้คนละสิบหลังก็เสียบฮอดเหยื่อนำบ่ทันพุ่นเด้เพราะว่าปลามันหลายแฮงอีหลีบางหลังนี่เสียบเหยื่อไว้บัดนี้ย่างหนีบ่ทันได้พอฮอดสองก้าวอยู่ปลาก็สวบเบ็ดแล้วโอ้ยเว้ามาแล้วสะออนคักหลายคั่วปลาสวายเสร็จแล้วแล้วบัดยายก็สิเอาเนื้อปลาสวายนี่ไปล้างทำความสะอาดออกดีๆบัดนี้ก็สิให้พ่อบ้านเป็นคนมาหมักให้แล้วพ่อบ้านข่อยนี่เราก็สิเอารสดอกรสดีผงนอกผงนัวกับน้ำตาลกับเกลือใส่ท่อนตัวที่ยายเห็นเราใส่เอาเครื่องใส่ครบหมดทุกอย่างแล้วแล้วบัดนี้พ่อบ้านก็เลยบอกให้ยายมาคั่นแล้วว่าเราเก็บมือเราก็บอกให้เฮาคั่นโดนๆเด้คั่นเนื้อปลาเสร็จแล้วแล้วบัดยายก็สิหมักไว้ประมาณจักสิบห้านาทีซะก่อนยายเขาสิเอาไปตากใส่กระด้งแล้วก็คิดว่าเป็นตาแห้งเร็วอยู่ดอกมื้อนี้เพราะว่าแดดแห้งๆแต่ว่ามื้อวานนี่บ่ค่อยมีแดดปานใดเด้แต่ว่ามื้อนี้แดดแห้งคักแล้วถ้ามันบ่มีแดดจังซี่ยายก็คิดว่าสิบ่เอาออกมาตากเด้เพราะว่าตากไปแล้วมันก็บ่แห้งแล้วก็สิพากันตากจนว่าแดดออกมันค่อยสิพากันตากแต่ว่ามื้อนี้โชคดีคักอยู่เด้เพราะว่าแดดแต่เช้าเลยบัดนี้ช่วงบ่ายๆก็คิดว่าสิแดดแห้งกว่านี้อยู่แต่ก็คิดว่าสิบ่แน่นอนปานใดดอกว่าช่วงบ่ายๆนี่ฝนอาจสิตกก็ได้เพราะว่า สองสาม มื้อมานี่ฝนอยู่แถวบ้านยายนี่ตกทุกมื้อทุกมื้อแต่ว่าก็บ่ตกแห้งปลายฝนต้นหนาวบัดนี้อากาศก็เปลี่ยนแล้วยายนี่ก็เป็นหวัดมาแต่หลายมื้อแล้วเด้แต่ว่าก็บ่ทันเซาแต่ว่าก็ดีขึ้นแล้วบัดนี้พ่อบ้านก็เลยเว้ากับยายว่าเจ้าบ่เซาง่ายดอกเฒ่าถ้าบ่ฮอดร้อยมื้อว่าซั่นพ่อบ้านละว่ายายแล้วก็แม่นความพ่อบ้านข้อยละเว้าอีหลีแล้วว่าเพราะว่ายายนี่เป็นหวัดโดนแฮงอีหลีเป็นบางเทื่อนี่อุ้ยจะว่าลืมข้าวพุ่นเด้เอาเนื้อปลาสวายใส่กระด้งแล้วได้สองกระด้งพอดีพอดีบัดยายก็สิพ่อบ้านเราขึ้นไปตากให้เราตากมื้อนี้พ่อบ้านเขาเราก็สิตากใส่หลังคาคือเก่าล่ะแล้วก็ภาวนาขอให้มันแดดเมิดมื้อเด้อมื้อนี้เพราะว่ายายนี่บ่อยากตากไม่อยากตากมื้อเดียวให้มันแล้วเลยนะยายว่าบัดนี้ยายก็ลืมเว้าฟังตัวว่าหัวปลาสวายที่พ่อบ้านเขาละตัดออกแล้วเอาไปเฮ็ดหยังแล้วเอาไปหมักสมุนไพรนึ่งกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บตากปลาเสร็จแล้วมันยายก็เลยบอกให้พ่อบ้านเอารถมอไซค์ไปซ่อมให้แล้วรถมอไซค์คันนี้ก็ฮ้างแตะโดนแล้วเด้แล้วก็บอกให้พ่อบ้านเราเอาไปซ่อมให้แต่หลายเทื่อแล้วแต่ว่าเรานี่ก็บ่ไปจักเทื่อแล้วก็ว่ามื้อนั้นมื้อนี้เอาไปมาก็บ่เอาไปเลยมื้อนี้ก็เลยใส่สูตรบังคับเลยว่าถ้าเจ้าบ่เอาไปมื้อนี้ข้อยสิจูงไปเองบัดนี้พ่อบ้านข้อยก็เลยเอาไปเทิงจ่มให้ข้อยได้ว่าข้อยบังคับเจ้าของ